ไปตายเอาดาบนาะหอสิไปรวยเอาดานาะบอกหัวซาบอหัวซากัาเอสิไปรวยเอาดานาะสิบบอไปตายเอาดานาะบอนะองรัสิกลับมาเด้อถ้าเเด้อพอรอบเนเด้อเม่บ่ดด้สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงครับ อย่างที่ผมทรงข่าวบอกพี่น้องเวยว่าสิมีคอนเสิร์ตพิเศษนะครับสุดพิเศษเลยอ,อย่างที่บเคยเหตุแบบนี้มาก่อนนะครับเพราะว่าพวกเฮาใ้ห้างเฮินกันยอนเพราะว่ามีวิกฤตของไวหลัสนะครับก็เลยต้องหาวิธีสิได้ดยูนําพี่น้องสิไดใดลองเฟลงสุพี่นองฟังนะครับก็เลยตั้งใจว่าจะที่สแสดงคอนเสิร์ตเฉพาะที่เฉพาะกิจให้พี่นอ้องได้ชม นะครับโดยที่พี่น้องบบตองมาตากฝนเบิงม่อนแค้นนะครับแล้วก็บ,บอตองเสียงต่อความาเสียงใดๆนะครับพี่น้องนอนเบิงอยู่บ้านครับนอนชมอยู่บ้านกับครอบครัวกับคนที่หัวใจเรืวว่าเฮ็ดเวยเฮ็ดเวยียเฮ็ดงานอยู่กับชมได้นะครับตอนนี้ความคืบหนนะ้าก็ดําเนินการไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เวทีมาที่80%แล้วอันที่ม่อนแค้นเชื่อมอยู่นี่คือ เอาไว้จะจับไฟครับคุณในพระทัดหลังไว้จับไฟต้นเสากำลังทาสีอยูมออ่มือกอง,องมือกองสองมือกองทาสีทั้งคุณครับขอเชิญชวนพี่น้องครับทั้งไก่ทั้งไก,งไก่พร้อมได้มาเป็นสมาชิกน้ำกันเป็นมูอกันเข่าคุ้มกันและะ้วก็เสด็จชุ่มความคืนหนาไปเรื่อยๆสักวันจนหอดมือวันทีกเก่าตุลาคมนะครับที่สีฮอดนี่สิเป็นมือ,อได้ฟังเพลงใหม่ของมณเฑียนพร้อมครับ อัลบั้มชุดล่าสุด bum, ดิจิตอลอัลบั้มไปรวยอัวดาบหน้าครับให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับสงขา่าอะไรกับความคิดฮอดตพิถึงไปหาพี่น้องที่อยู่ทางต่างประเทศหลายๆประเทศทิมา่ายามบ้านบ่ได้ผูดด้หลายๆคนกับคิดฮอดครับทั้งพี่กับคิดฮอดคือกันครับเอาอความคิดฮอดฝากไปหากันแล้วกันอย่าลืมเข้ามาช่วงคอนเสิร์ตน้ำกันครับมาเป็นสมาชิกน้ำกันที่ได้เอ่มอมวลซื้น้๊อเซอร์น้ำกันไปละก็อยู่บ้านจัดของพอร้พอมเพจงานไปพร้พอมมีความสุข พร้อมๆกันครับเดี๋ยวจะส่งข่าวควบคุมนานเรื่อยๆครับเลรงเมื่อยก่อนครับเดี๋ยวสร้างโอก็สร้างอันสิหาว่าผมอู๋ <laughs> อรอก่อนเด้อแมบ่โด